ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องพบกันอีกแล้วกับครอบครัวช่าง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงาน มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานสิพามาคั้นส้มผักกิน ไปเลยไปคั้นกัน มีผักกาด กับผักหอมโบ สองอย่าง นี่ฮะ เด็ดออกเลย สูตรนี้สูตรตั้งแต่สมัย ยาย คิดถึงคิดพ่อยายเราเฮ็ดให้กินเฮ็ดแซ่บ เกลือห้อยๆแช่ไว้ซะก่อน คนๆจักหน่อย ให้เกลือมันทั่วๆ ถ้ามีแดดนะพี่น้องเอาไปตากแดด ตากแดดให้มันยุบๆจักหน่อยเราจั่งเอามาคั้น มันสิได้บ่แตกเวลาเราคั้น แบบนี้มันกรอบ มันกรอบเวลาเราคั้นมันก็สิแตก มันก็สิแตกสิมันก็สิมุนโพด ก็แล้วแต่ผู้มักเด้อ แต่ว่า ถ้านางเฮ็ดนางก็บ่มักกรอบบ่มักเอ้ยบ่ บ่มักแบบเละๆมักตอนใหญ่ๆ เดี๋ยวเราแช่เกลือไว้ สักพัก ให้ผักมันอ่อนตัวลงเราจั่งมาคั้น แล้วก็ล้าง นี่พี่น้อง หลังจากที่เราแช่เกลือไว้แล้ว ประมาณห้านาที ผักเขาก็สิอ่อนเห็นบ่ มันโดนเกลือแล้วมันก็อ่อนลง ทีนี้เราก็มาคั้นเลย คั้นเลยพี่น้อง เดี๋ยวเปลี่ยนมาใส่หม้อ
ของเยอะมีอยู่ เอาไปแลกมาเลยไป ก็ไปตลาด ฮะ
ล้างน้ำเกลือที่เราคั้นมาเมื่อกี้นี่ออกก่อนพี่น้อง
เอาวันนี้ไม่มี เอา
น้ำเกลือที่เราคั้นมาเมื่อกี้นี่เราต้องล้างทิ้งก่อนบ่แม่นว่าเอาเลยเด้
เอา
นี่ล้างไปก่อน
เอามีแค่นี้เสียแรง
ล้างทิ้งไป
เอาเหรียญมา
เลย
เหรียญ สองบาท
คั้นไปเรื่อยๆ พอมันอ่อน เพื่อนๆว่ามันอ่อนแล้วก็ ก็พอ
มันจะเป็นบ่ล่ะ
เป็นตัวเนาะ เนี่ยสูตรยายล่มนะเนี่ย
เป็นบ่เนาะผมสิร่มนี่เนาะ
อืม สำอันใหม่ยังน้อยๆอยู่ยายเราคั้นแล้วก็เอาไป ย่างขายนี่
ยัดไปหน่อย
เดี๋ยวนะชูรสมาให้แม่แน่มันต้องใส่ชูรสจักหน่อย
ยัดไปเลยหน่อย
ใส่น้ำจักหน่อย บางคนเขาใส่น้ำเขามาเด้อจ้ะ น้ำมีน้ำกินนะ อย่าเอาน้ำก๊อกมาเด้ ใส่เกลือ ใส่จักหน่อยก่อนอย่าฟ้าวใส่หลาย เดี๋ยวทาเขาซิมก่อนเดี๋ยวมันสิเข้ม ใส่หลายแซ่บหลายใส่หมดถุงนี่เป็นหยังล่ะ ใส่จักหน่อยจ้ะใส่จักหน่อยใส่สูตรจักหน่อยเพื่อความแซ่บความนัว
เขาใส่เขาใส่เอา เขาใส่น้ำเชื่อมบ่
สูตรลับพี่น้องนี่ ต้องใส่ข้าว เฮาบ่มี น้ำซาวข้าวเฮาก็ใส่ข้าวเหนียวนี่แหละ
ใส่เหล่าสุดลับ
นี่
ใส่เหล่าสี
ขอโทษด้วยพี่น้องมีเสียงแทรกซ้อนคลื่นบ่ค่อยดี
ฮ่าเห็นเราเป็นตื่นซะแล้ว
คั้น
ยูทูบเบอร์ มีความสุขมีเมียเป็นยูทูบเบอร์
เฮ้ใส่ซอสพริกบ่ฮื้อสิได้เป็นแบบหยังก็ล่ะเป็นกิมจิกิมจิของเกาหลีเห็นไหม
อะไรลง
นี่คั่นไปพี่น้อง ไปสนใจเสียงนกเสียงกา
ไม่เอาเห็นลงมาดูไงนึกว่ามีอะไร
อืม
อ๋อโอเค
ซิมเบิ่งเนาะเข้มบ่ เข้มนัวยัง ส้มผักสูตรคุณยาย เพื่อนๆเอาไปเฮ็ดได้เด้อค่ะ แซ่บกินกับส้มตำก็แซ่บกินกับแจ่วก็แซ่บกินกับน้ำพริกก็แซ่บจ้าสุดท้ายนี่ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไป มื้อนี้สวัสดีจ้า